ทุกอย่างเป็นในสภาพดี ฉาบแตกอยู่ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตอนไหน ไอแฮทนี่ก็จะมีรางเหมือนกัน และล่าสุดครับปัญหาก็คือ แป้นคลิกขาด <laughs> กระเดื่องขาด เฮ้ยเวรกรรมจริงๆผม อันนี้ก็คือข้อเสียของคนที่มี ความหนักของส้นที่ลงไปเยอะนะครับ ลงส้นเยอะไปหน่อยเลยหักเลย เอ้ย คงทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ต้องหาตัวใหม่มาลงแล้วฮะ โอ้ย ทีปุ๊บหักเลย <laughs> ขาดด้วย จะเอาไงดีวะชีวิต เอ้ย อันนี้ผมอาจจะตีกลองไม่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ